ครับ สวัสดีครับ ก็ หมดหมดเสร็จหมดแล้วครับ เหลือแค่ไปลองระบบครับ ไปลองระบบ เนี่ยเป็นมอเตอร์ครับ อ่าก็ได้จากพี่อนันต์นะครับอนันต์ปั๊มบางน้อยครับ สั่งครับ สั่งมา ที่จริงที่เคยใช้มา ผมก็ว่าแบบนี้ดีสุดครับ แบบปั๊มแบบมอเตอร์ บางคนว่าไม่ดีมัน มันดีดีสุดแล้วครับ แต่ว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นสูงครับ ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น เนี่ยเราก็จะเอามอเตอร์มาสั่งหน้า ปกติมันจะดึงมาจากคอ แล้วก็บางคันเขาก็ดึงมาจากข้างนะครับ ดึงเป็นหย่อนๆลงมา เหมือนสายพานแล้วแต่ครับ แบบนั้นมันง่ายครับอ๋อ มันก็มีปัญหาเรื่องคลายคอครับ ระบบคลายถอยหลัง ซึ่งผมลองใช้ไดสตาร์ทแล้วมัน มันไม่ work ครับ มันกระชากเลยนะ มันกระชาก มีกระชากโซ่ขาดสองครั้ง เพราะว่า ไดสตาร์ทมันกระแทกเลยนะครับ มันกระชากเอา มันไม่เหมือนมอเตอร์ครับ มอเตอร์มันค่อยๆดึงคอยถอยถอยได้ แบบนี้มันดีสุด แต่ว่า ถามเรื่องทางอู่ มันลงทุนเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มอเตอร์ลูกละหมื่นกว่าบาท ปั๊มก็สองหมื่นกว่า มันก็ไม่ใช่ถูกๆ ตัวนี้ก็โรลเลอร์แตก เกรงเกรง เกรงเกรง แมงป่องก็ถือว่าเอาเรื่องกันครับ ทนดี มันแตกมันไม่แปลกแล้ว เพราะว่าโซ่เปลี่ยนไปแล้วครับ ใช้งานโหดโหดครับ ข้าวโพด ผมว่าถ้าโครงสร้างไม่แข็งนี่ ยาก อยู่ยากมาก โครงสร้างต้องแข็งจริงเนี่ย ก็จะขับ ก็เมื่อวานที่เสียเวลาก็เอา สิบสามสามห้าครับ มันช้า ช้าเกิน ช้ามาก มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องไปเก็บงานให้เขา เพราะว่า แปลงที่เราเกี่ยวค้างไว้แล้วเพลามันขาด โอ้ย อะไรรั่วอีก มอเตอร์รั่วอีก น้ำมันกลับ เจ็ดร้อยเบิ้งมาได้เลยพี่น้องเลยเละ ข้าวก็พอมีนะครับ แต่ว่า มันมันไม่ไหวครับ ผมไปไม่ไหว เพราะว่า คนเดียวครับ ถ้าคนเดียวไปดูแลสองคันเนี่ยไม่ไหวครับ แล้วอีกอย่างลูกพี่เราบาวอาจก็ต้องไปขึ้นแมคโครแล้วครับ ก็ต้องไปเช็คแมคโครออกงานแล้ว มันขาดบุคลากรนะครับ แล้วจะปล่อยเหมือนนาปีที่บ้านนะนาปีมันก็ต้อง บังคับครับงานมันเร่งแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ก็เหลือตัวทำเงินอยู่คันเดียวครับ ไม่รู้ว่าที่นี่งานจะนานแค่ไหนอีกวันสองวันไม่น่าจะหมดน่าจะหมดแล้วครับต้องไปที่อื่นต่อ อ่าใครสนใจนะครับเพชรเจริญก็ผมว่า ไม่น่าจะเกินปีใหม่นั่งอาจจะคิวเต็มนะครับ ออเดอร์ สำหรับปีหน้าครับ อ๋อตัวใหม่ๆลูกเล่นใหม่เยอะขึ้นครับ ลูกเล่นดีกว่าเดิมครับนี่ปียี่สิบเอ็ดครับมันสองปีกว่าแล้วครับ ปียี่สิบเอ็ด ปากจอนเดียแต่ก็เอาเรื่องกันนะไม่สวยแต่ว่าแข็ง หัว หัวแปลงไหม
หมูแป้งกับช่างเขาที่ทำอะไร
เงิน
เขาว่าเขาไม่ต้องออเดอร์
คันลูกคือลูกพี่ผมพาหลงครับ ก็เราอยู่ที่ลานที่เสิงสางครับ เสิงสาง มีคันเดียวโคโลมัน ผมไม่ได้มาดูงานพาไปดูงานอะไรมัน ผมก็เลยปล่อยปล่อยไปเขาก็ว่าโอเคที่พักที่อยู่อะไรโอเคครับ ลูกไล่ติด เขาว่าขับใจเย็นไม่ได้ใจเย็นครับรถมันแล่นในซัมนี่ครับรถมันไม่วิ่งครับผมทดใหม่ให้มันช้าที่สุด ช้าที่สุดในจักรวาลครับ มันได้ช้าแค่นี้ครับ รถมันไม่วิ่ง แล้วก็ เหลืออีกคันหนึ่งไม่รู้จะไปขึ้นปากที่ไหนแต่ก็ต้องรอ รอเจ้าหนี้ก่อนครับ เรามีเจ้าหนี้มีอะไรครับ ต้องรอเคลียร์ครับ หนี้หนี้สินเราก็มีครับเราไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตามอำเภอใจครับเราต้องเกรงใจเจ้าหนี้เราด้วย เอา เดี๋ยวต้องออกไปเก็บงานให้เขาครับไม่รู้ว่าจะหมูจะจ่าครับระบบ ปั่นหน้าแล้ว ผมว่ามัน work สุดแล้วปั่นหน้าแต่ว่ามันลงทุนเยอะครับค่าใช้จ่ายมันเยอะบางคนบอก ใช้ มาเป็นสิบปีไม่เป็นไรครับ <laughs> มันแล้วแต่ระบบครับ ผมเคยใช้แบบ ไม่เคยใช้แบบ เอ่อ เคยใช้แบบปั่นหน้ามาเป็นสิบปี แล้วก็มาใช้แบบสายพานครับ สายพานเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้าวได้ แต่ถ้าเป็นสายพานดึงอ่ะ เวลาคอมันลงครับ เวลาปากมันลง มันก็หย่อนครับ มันหย่อนมาก เพราะว่ามันเป็นสปริงดึงเอาครับ ดึงยืด เอา ขออนุญาตไปเก็บงานกันครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ